เจียวเว้ยครับบาทานุพัก แม่ นี่ครับขวาไปเพชรเมืองย่าขวามา โอ้โหเราใจเราใจโอ้นี่ครับ นี่ครับ ซ้ายไปไม่เดินเคาะซ้ายถีบขวาสกัดไว้ครับ เดินสาโอ้ นี่ครับกรรมการนับเลยแม่ ซ้ายขึ้นเต็มหน้าเลยครับ โอ้โหนะครับกาดตกเจอซ้ายครับ มา ยกที่สามนะครับ สายไปถึง แม่นี่ครับ ขยับขยับแม่คนนี้เร้าใจเลย นี่ครับเนื้อตัวดีๆด้วย ขยับไปที่ขวาไม่ถึงเพชรเมืองย่าซ้าย โอ้โหซ้ายไปจอมโว แม่กลายเป็นมวยคลาสสิกคลาสสิกครับ แม่ประเภท นะครับละเอียดเลยขวาคืนเพชรเมืองย่า โอ้โหแฟนมวยวันนี้ครับ เดี๋ยวให้ช่างภาพ นะครับแผนกล้องช่วงพักยกไปรอบๆวันนี้มวยเยอะเลยแฟนมวย นะครับซ้ายขึ้นบน ขวาคืนจิ้มบัดขวามา เพชรเมืองย่า นี่ครับ ซ้ายคืนขวาไป โอ้โห นี่ครับเสริงสางเมืองมวย โอ้โหเลยครับ ถือเลขกองเรือ อ่าดีมากลูก นี่ครับ